Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับนี่คือรอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand นะครับทุกอย่างเป็นเครื่องดนตรีได้หมดนะฮะเล่นได้ทุกอย่างเลย อ่ะคุณได้สองคนที่เก่งมากๆแล้วนะครับวิธีการเล่นของซุปตาเต็มสิบของเราคือมันจะมีชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังในจอทีวีนี้นะครับซึ่งคุณจะไม่เห็น พอคุณไม่หันไปเห็นแล้วเนี่ยนะครับสองคนนี้เขาจะเห็นชื่อปุ๊บเขาจะใบ้ให้คุณเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาเป็นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลต้องตอบให้ครบทั้งสามอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตอบตอบยาวไว้ก่อนตอบยาวไว้ก่อนเลยหนึ่ง สองคือที่เหลือห้ามช่วยมีแค่เล่นกันสามคนถ้าตอบถูกหนึ่งชื่อเอาไป สองพัน บาทแต่พอครบสิบชื่อในเก้าสิบวินาทีกลายเป็น หนึ่งแสน บาททันที แจมเป็นคนเดียวนะครับที่จะบอกว่าข้ามได้แล้วจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาพวกนี้ก็จะส่งซิกมาว่าให้ข้ามคุณต้องพูดว่าพูดข้ามปุ๊บมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันทีเอาจริงนะ หนึ่งแสน บาทไปเลยซุปตาเต็มสิบ
ชื่อเต็มไว้นั่นชื่อเต็มอันไหนไม่ได้ข้ามเลย
ครับ
ถ้าบอกอาชีพไม่ได้เดี๋ยวจะค่อยๆใบ้เป็นเป็นตัวตัวเนาะ
พร้อม เตรียมตัว เริ่ม
แฟนเล็กธีรเดช
เออ
ผูกอะไรผูกอะไร
ผูก
โบ
โบอะไร
โบอะไร
สุสุสุธิตา
โบนี่เดือนเดือน
อเล็กธีรเดชแฟนอเล็กโบอะไร
เดือนเดือนมีเดือนมีนาคมแล้วเดือนอะไรต่อ
เมษา
เมเม
โบเม
เบลโบเมลดา
เออได้แล้วได้แล้วไปไปต่อ
เพิ่งแต่งงานไปสามอ่าเพิ่งแต่งงานไป
ชมพู่อะไร
ทิฟฟานี่มิสทิฟฟานี่
ข้าม
นี่อะไรผม
ผมเป็นอะไร
เปีย
ไม่ใช่แบบ
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว
เป็นแฟนดี้ เลสเบี้ยนที่เป็นแฟนดี้เป็นอะไรเป็นอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามดิอันอันแรกอ่ะ
เป็นดี้เป็นอะไรเกย์ตุ๊ด
เลสเบี้ยน
ไม่
ทอม
เออทอมทอมกินเหล้าเยอะๆแล้วเช้ามาตื่นไม่ไหว
ทอมอะไรทอม
ทอมแฮงค์
เออถูกต้องทอมแฮงค์ได้
เล่นแฟนฉัน
แจ็คแฟนฉัน
ไม่ใช่พระเอก
พระเอก
แน็กชาลี
เออ
โอเคได้
นางร้ายได้
ปากเบี้ยวปากเบี้ยวปากเบะปากเบะปากเบี้ยว ถ้ามีปากความ
เวลามีแฟนแล้วก็เดี๋ยวไปมีอีกคนนึงอ่ะเรียกว่ามีอะไร
ไม่ใช่
คนไม่ใช่ชู้
มีแฟน
วัยรุ่น
ทำวัยรุ่นมีแฟนแล้วมีอีกคนนึงเป็นอะไรมีมือที่สาม
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
อยู่กับพี่
พีพีคู่กับ
บิวกิน
ไม่ใช่
ผู้หญิงแล้วก็คือผู้ชายชายอะไร
ที่เป็น
ดารา
ไม่
พี่พี่พี่
เพลงแปดโมงแปดโมงเช้าร้องเพลงอะไร แปดโมงเช้าร้องเพลงอะไร
เออน้อง
ประเทศประเทศ
น้องสิบเก้าแล้วน้องอาจจะยังไม่ได้รู้แบบคลังคำแบบนักแสดง
คลังความรู้นะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับก็ได้ไปเหมือนกันนะครับพวกนี้ก็ไปไปตะกี้มีโบเมลดาปอยตรีชฎารู้จักเปล่า อ่าปอยตรีชฎาเพิ่งแต่งงานไปไม่รู้จักมานี่เลยฮะเชิญเชิญเชิญตรงนี้ทอมแฮงค์ได้ไปแน็กชาลีรู้จักกิ๊กสุวัจนีนะฮะไม่รู้จักนะครับบิวกิ้นได้ไปชายชาตโยดม อ่าชายชาตินะฮะคุณคุณตอนตอนเช้าเราร้องเพลงเพื่ออะไรฮะ
เพลงชาติ
อ๋อชายแล้วก็ชาติไม่ได้แจ็คพอตไปแต่ได้มาร่วมสนุกกับพวกเราและรับเงินกลับบ้านไปสี่ข้อ แปดพัน บาท วันนี้นะครับขอบคุณนะครับเหล่าซุปตาทุกท่านที่มาปาร์ตี้กับผมนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากคุณผู้ชมทางบ้านก็สนใจอยากจะปาร์ตี้กับเรานะครับสมัครมาตามช่องช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรานัดกันนะครับอาทิตย์หน้าครับทางช่องโมโนยี่สิบเก้ากับ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เยลลี่ปีโป้
มาบ่อยแล้วมันท่ามันหมดติช่าเลยให้ท่านี้มา ถ้าอยากเห็นใครทำอยากเห็นคุณพ่อทำฮะดนตรีมา
พี่มีความรู้สึกเหมือนชักลมยังไงไม่รู้
หนูอ่านภาษาไทยออก
ไอ้กวิน มองบ้าง ไอ้นี่เห็น
และแสงดาว
ก็เหมือนแกล้งกันอะไรใช่ไหม
บังคับ